สวัสดีครับช่างณัฐจากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับช่างณัฐมีรถนะครับเข้าใหม่นะครับมารีวิวการทำงานนะครับมาทดสอบระบบให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับรถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนนะครับครบนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านหน้าและผานพวนนะครับตัวนี้นะครับรถสภาพสวยๆนะครับรถถือว่าเป็นรถเดิมนะครับเราเก็บเฉพาะสีช่วงล่างนะครับอ่ะระบบนะครับเป็นระบบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับห้าสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอ่ะดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับยางนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้ายางหลังนะครับก็ยังถือว่ายังใช้ได้ยังเยอะอยู่นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะก็ยังดอกยังสูงอยู่ครับ อ่ะตัวนี้นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับภายในราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับพร้อมกับแถมท่อซิ่งให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของณัฐแทรกเตอร์มาโดยตลอดนะครับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่น พร้อมกับท่อซิ่งนะครับอ่ะมาดูสภาพรอบคันนะครับ สลักคานใบมีดนะครับสลักใบมีดนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสลัก คานใบมีดนะครับก็ตีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับท่อนคลัตช์นะครับยังสีสันยังเดิมอยู่นะครับใช้งานนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับมือนะครับจับขึ้นนะครับมีครบนะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับแผ่นหลังคานะครับเปลี่ยนให้คุณลูกค้าใหม่เรียบร้อยนะครับกระทะล้อนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเบิกศูนย์เลยนะครับกระทะล้อเบิกศูนย์เปลี่ยนใหม่มาพร้อมกับผานพวนนะครับหกใบนะครับใบยี่สิบสี่นิ้ว นะครับเต็มๆนะครับ ท้ายโครงนะครับท้ายโครงของผานมีเชื่อมบ้างนะครับ ชุดท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับดูเพลาท้าย พี ที โอ ถือว่าเต็มครับวันนี้นะครับนัดมากับช่างน้อยนะครับมากับช่างน้อยนะครับมาทดสอบระบบนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับช่างน้อยก็จะคุมนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับอ่ะฟังเสียงเครื่องครับสตาร์ทได้เลยนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ใบมีดนะครับถือว่าระบบไฮดรอลิกถือว่าเร็วนะครับ อ่ะ นะครับดูท้ายครับหาง นะครับชัดเจนครับเวลาช่างณัฐรีวิวนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเรานั่งดูอยู่บ้านนะครับก็เหมือนเรามาชมรถด้วยตัวเองครับเก่าใครไม่รู้ครับสโลแกนร้านแต่ต้องใหม่สำหรับคุณนะครับอ่ะไปครับพร้อมรีวิวการทำงานครับ เครื่องเกียร์นะครับถือว่าเงียบดีนะครับอ่าหางใบท้ายนะครับใบหน้ามันปักลงก่อนนะครับก็เลยทำให้ให้รถมันเป๋นะครับช่างน้อยไม่ได้ใส่โฟร์วิวนะครับอ่าใส่โฟร์วิวแล้ว อ่า มีเบือพ่อพี่น้องมีเบือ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 บ่เบือบ่เบือกันนั่นบ่ให้ใส่โฟร์วิน <laughs> <laughs> เอาใหม่ครับอ่าต้องชัดเจนครับอ่า four wheel ทำงานนะครับปกตินะครับ คุณนะครับตำดินจวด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 ไปเลยครับใบนาปักก้อนครับพี่น้องนะครับรถก็จะเป๋นิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าไปส่งงานจริงก็ปรับแขนปรับตั้งทางด้านขวาขึ้นนะครับให้ใบท้ายนะครับให้ใบท้ายตรงทางใบคัดท้ายนั้นมันลงก่อนนะครับผายผานเนี่ยก็จะตรงเป๊ะเลยนะครับอ่ะตัวนี้ห้าสิบแรงม้านะครับราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับพร้อมยางหน้าใหม่หนึ่งคู่แถมท่อซิ่งให้นะครับอ่ะยางหลังถือว่ายังสวยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเครื่องเกียร์เงียบๆนะครับใครอยากได้รถปีใหม่ๆรถรุ่นใหม่ๆนะครับห้าศูนย์หนึ่งแปดไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ช่างณัฐการันตีนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไถไปนะครับดันกลับนะครับเหมือนเดิมนะครับไถไปดันกลับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูระบบเกียร์ระบบ four wheel ครับ อ่ะตอนเราก็เริ่มผุไป เยอะแล้วนะครับอ่าแต่ละคันนะครับหนึ่งนะครับ อ่ะ four wheel นะครับสอง อ่าสาม อ่ะ สี่นะครับ อ่ะ ร้านเรามีสนามให้กับ เอฟ ซี เราได้ทดสอบนะครับช่างน้อยใช้เป็นเกียร์เต่านะครับในการชนตอนะครับเป็นเกียร์เป็นเกียร์โลนะครับ <coughs> อ่ะ ใครอยาก ใครไม่มั่นใจนะครับอยากเดินทางมาดูรถมาทดสอบอยากขับเหมือนช่างน้อยนะครับเอ่อไม่เป็นรถนะครับก็สามารถมาทดลองขับได้นะครับเรามีพื้นที่นะครับมีสนามให้กับ เอฟ ซี ได้ทดสอบกันนะครับหน้าใบมีดเต็มนะครับ เสียงเครื่องนะครับผมถือว่า นิ่มนะครับคันนี้เสียงเครื่องถือว่านิ่ม นะครับ อ่ะ มาเลย นะครับแขนหลังนะครับเป็นแบบก้ามปูนะครับสลัก นะครับแขนท้ายนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับสลักแขนท้ายเปลี่ยนใหม่ นะครับถ้ามันร้องอย่างนี้นะครับติดติดเปิดฝาถังน้ำมัน นะครับ เปิดฝาถังน้ำมันขึ้น นะครับมันมีเซ็นเซอร์นะครับห้าศูนย์อ่ะ ยกหัวเลย อ่ะล้อแน่นๆนะครับลูกปืนล้อเช็คเรียบร้อยนะครับลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับลูกค้านะลูกหมากเปลี่ยนใหม่ อ่ะโยกอีกหนึ่งข้าง โอเคแน่นๆลูกหมากซ้ายขวาใหม่นะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ถือว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเป็นแบตเตอรี่ของ จี เอส นะครับ ชัดเจนนะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ นะครับ วิธีดูรถนะครับวิธีดูรถนะครับก็ไม่ไอนะครับ mark เดิมนะครับอยู่เดิมครบนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ อ่า อ่ะ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้กับช่องรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ท่านใดอยากรับไว้ครอบครองนะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับ สามร้อย กิโลเมตรแรก คันนี้สามารถออกผ่านธกสได้ด้วยนะครับ ร้านเราขายเฉพาะเงินสดและก็ลูกค้าธกสไม่มีผ่อนดาวน์นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ